ค่ะทุกคนก็เจอกันในช่องเออใจแล้วเองวู้ วันนี้เราก็
ชอบ
ทุ่งนากันนะคะลูก วันนี้คือ แม่เองค่ะ คน นะคะทุกคนอันนู้นก็จะเป็น
เราจะมาเดินเวียนท่องนากันค่ะคนนี้
นี่คือโรงเรียนของเราเอง
อืม
ไม่รู้ผัด
สีชมพูตรงนั้นค่ะคุณ ตีนขาวหมดแล้วทุกคนเนี่ย
คือว่า
ตั้งแต่เช้าเลย
ตอนที่เราไม่ไปโรงเรียนก็คือ
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ว่า อยากไป ไม่ใช่เราไม่อยากไปนะ แค่เราบอกว่า
นี่เงาเรา
มันโหยนะไม่ได้ ไม่ใช่
คนนี้มันเกิดอะไรกับโรงเรียน
คือมัน
ดินนุ่มมากเลย นุ่ม
คือว่า
เนียม ค่อนข้างที่จะเดิน
เราปวดท้อง
ง่ายๆแต่แบบมันยากนิดนึงนะ
แล้วอ่ะ
ปวดท้องตอนเช้านะ
แต่มัน แต่
ปวดท้องก็เลยไปโรงเรียนไม่ได้
ปวดท้องนานแล้ว
ท้องนานมาก
ท้องตั้งแต่ตอนเช้าแต่หายแล้วนะคะ หายตี 8แต่ว่านอนหลับไป
อุ้ย เขาก็สลิปวิ่งลูมไปทาง
นอนหลับ ตี 8เธอ
จ๋า ญาติ
โอ้ย
โอ้ย
เย็นนุ่มแต่มันเย็นไปฝั่งนู้นกันไป
ไป เราจะไปตรงนู้น อ่ะทำไมคุณก็ตา
ทุกคน โอ้โหโคตรเยอะเลย
เธอเล่นเงาก่อน เงา
เธอก็เธอสิ
อัพอัพ แหละ
เดี๋ยวไปน้องๆกันนะคะทุกคน นุ่งยากมาก
เราจะไป ขอดเขตเลย เอามาเจอกันตรงนี้เราไปถึงแล้วนะคะทุกคน
ก็จะ เดี๋ยวจะทำให้
คือเรามีทางลัดนะ
เธอเดินดีๆนะเดี๋ยวตก
มันจะนานมากๆเลยเป็น ตรงนะ เนี่ยมันกว้างมาก ก็จะใจเลย ขอบตรงนี้นะทุกคน มาเจอกันที่เราไปที่ริมยาวนะคะ
พูดแล้วอ่ะ
นี่คน
มาตรงนี้ได้เลย
ท้องนาก็จะกว้าง มากๆ
มาแล้วนะคะทุกคนไปเร็ว
การตากล้องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ กล้องต้อง ถือตลอดเวลา ถ้าไม่ถือก็ไม่ได้คลิปนะคะ เราจะเริ่มมาเจอกันวันที่เราอะไปถึงวันแล้วก่อนนะคุณ เพราะถืออีกนานแล้วคลิปมันก็จะยาวเหยียด นี่กันนะ มาถึงละ
เราก็นั่งพักก่อนแป๊บนึงนะ
เลย
ขอนั่งพักก่อนนะคะ
นี่ไง
คุณแม่ขอนั่งพักก่อนได้ไหม คุณแม่
จะมานั่งพักกัน
ขอนั่งพักก่อนได้ไหม
โอ้ย
เย้
นี่มานั่งพักกันทุกคน
ขอดูกล้องหน่อย ค่ะทุกคน น่าจะเปลี่ยนกล้องไหม ว้าย เอา เราก็รีวิวไปกันหมดแล้วนะคะ คือร้อนมาก เราจะพาไปเดินหน้าผู้แบบนี้นะครับ
แค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่ง ไม่แค่นี้
ไม่ใช่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะหยุด stop คลิปไว้ก่อน เดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนที่เราจะมาจะรีวิวนะทุกคน
ใช่
บาย
น่าจะ
รอด้วย ตอนนี้เราสั่นเลย เราวิ่ง เราจะอ้าขาเราจะ ทำกล้องที่นิ่งที่สุด
แม่เราอยู่ไกลมากเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว เราเห็นน้องวัวตัวนั้นนะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะคะทุกคน
มาสิ แม่เราก็เลย อยู่นู่นนะ เดี๋ยวเรา ทุกคนสงสัยว่าอ่ะ หยุด stop คลิปหยุด stop คลิปอยู่ได้ มันก็ไม่มีใครมาดูใช่ปะล่ะ มันอยู่ติดตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปตอนที่วันอาทิตย์ เพื่อไปถึงวันอาทิตย์นะมา ต้องหยุด stop เลยมั้ง รอด้วย ขอโทษที่กล้องมันสั่นๆนิดนึงนะ เราจะวิ่งละ ถือโทรศัพท์ยังไงอะ
ไป
จะไปไหนกันแน่เนี่ย นี่นะมันก็กว้างมากเลย
กลับบ้านแล้ว
เออ
นั้น ค่อยเจอกัน ที่บ้านนะคะทุกคน ที่สตาร์คลิป
หนึ่งสองสาม วิวเอ๊ะ
พอสต็อปยัง
ยังเลย ทำท่าปิดคลิปหน่อย หนึ่งสองสาม คือเราจะกลับบ้านมันไกลมากเลยนะคะทุกคน
เราก็เลย เยอะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ
แค่นี้ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย